เราทุกคนยังคงต้องดำเนินชีวิตที่ต้องปรับตัวรับมือกับโควิด สิบเก้า นี้ไปอีกระยะหนึ่งค่ะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราถึงจะผ่านพ้นความยากลำบากนี้นะคะ เชื่อว่าอีกไม่นานค่ะ เราจะผ่านพ้นมันไปได้อย่างแน่นอนนะคะ เสียงสันติขอเป็นกำลังใจให้นะคะ เราจะไม่ใช่ผู้ที่ย่อท้อต่อวิกฤตและปัญหาค่ะ ยามที่ดูเหมือนว่ามองไม่เห็นทางออกในชีวิตเลย พระเจ้าทรงเป็นหนทางในชีวิตของเราเสมอค่ะ รายการ Peace Be with You สันติสุขอยู่กับคุณ ผลิตขึ้นมาในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ เพื่อส่งมอบความชื่นชมยินดีและความสุข เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้คนทั่วไปที่ดำเนินชีวิตที่อยู่ในความยากลำบากค่ะ ไม่ว่าจะได้รับผลกระทบจากพิษของโควิด สิบเก้า มากหรือน้อย แต่เชื่อว่านะคะ ทุกคนในประเทศไทยได้รับผลกระทบในด้านใดด้านหนึ่ง หรือไม่ก็มากกว่าหนึ่งด้านอย่างแน่นอนค่ะไม่ว่าจะเป็นการงานการทำมาหากินการเรียน สุขภาพ สังคม วิถีการดำเนินชีวิตที่ต้องปรับเปลี่ยนนะคะ เราไม่อาจรู้ได้ว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยจะจบสิ้นเมื่อใดค่ะ และจะมีผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของเราในด้านไหนอีกบ้างนะคะ แต่เราทุกคนยังคงต้องดำเนินชีวิตกันต่อไปค่ะ หวังว่ารายการนี้ Peace Be with You จะเป็นเพื่อนที่ดีที่จะช่วยบรรเทาใจคลายความทุกข์จากภาระหนักที่แบกไว้มากมายหลายด้านนะคะ อย่างน้อยที่สุดได้มีช่วงเวลาที่จะยิ้ม หัวเราะ ชื่นบานในใจบ้างนะคะ พวกเราเสียงสันติในฐานะที่เป็นสื่อมวลชน จะหยุดหรือจะอยู่นิ่งเฉยไม่ได้เด็ดขาดค่ะ เราต้องเพิ่มงานค่ะ ทำอะไรสักอย่างโดยเปลี่ยนวิกฤตนี้ให้เป็นโอกาส และที่เสียงสันติเรานั้นก็จะส่งความหวังและสันติสุขของพระคริสต์ให้กับพี่น้องชาวไทยค่ะ ไม่เพียงแต่คริสตชนรวมถึงผู้คนทั่วไปด้วยนะคะ ที่ได้รับสื่อของเสียงสันติ ไม่ว่าจะเป็นรายการวิทยุวิดีโอคลิป สื่อสิ่งพิมพ์ และสื่อโพสต์ต่างๆตามช่องทางโซเชียลนะคะ ที่จะทำให้มีสันติสุขในใจขึ้นมาบ้างในท่ามกลางความยากลำบากของชีวิตค่ะ พระเจ้าทรงใช้ทีมงานเสียงสันติให้เป็นสื่อแห่งพระพรค่ะและเป็นเสียงแห่งสันติสุขที่จะมอบความสุขและสันติสุขของพระองค์ไปสู่คนไทยทั้งที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณพระองค์นะคะที่ทรงให้โอกาสทีมงานเสียงสันติในการขับเคลื่อนโครงการที่มีคุณค่า ขอบพระคุณเพื่อนร่วมนิมิตที่ให้การสนับสนุนในการขับเคลื่อนโครงการนี้ด้วยค่ะเราทุกคนทั่วโลกได้เผชิญกับวิกฤตโควิดร่วมกันมาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะตั้งแต่ต้นปีที่แล้วนะคะปี สองพันยี่สิบ ค่ะและเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วค่ะจนกระทั่งปีนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กลางปีแล้วนะคะก็ยังต้องเผชิญกันอยู่ ให้เราอดทนและรอคอยด้วยหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความหวังนะคะให้เราขอบคุณพระเจ้าค่ะขอบคุณในทุกกรณีทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราแม้ว่าเหตุการณ์นั้นจะไม่ได้นำความสุขเข้ามาในชีวิตของเราเลยก็ตามค่ะ ให้เราตระหนักว่า วันนี้เรายังคงอยู่ในโลกใบนี้โลกที่วิกฤต โลกที่เต็มไปด้วยเชื้อโรคร้ายที่สามารถที่จะฆ่าชีวิตของเราเมื่อไรก็ได้ที่เราไม่อาจรู้ตัวเราไม่อาจเตรียมตัวและเราไม่สามารถที่จะมองเห็นค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ที่เรายังสามารถที่จะมีชีวิตและลมหายใจอยู่กระทั่งวันนี้และตอนนี้ คุณผู้ชมคะเราทุกคนยังคงต้องดำเนินชีวิตที่ต้องปรับตัวรับมือกับโควิด สิบเก้า นี้ไปอีกระยะหนึ่งค่ะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราถึงจะผ่านพ้นความยากลำบากนี้นะคะเชื่อว่าอีกไม่นานค่ะเราจะผ่านพ้นมันไปได้อย่างแน่นอนนะคะแต่ในช่วงเวลาที่เรายังดำเนินชีวิตอยู่นะคะ เราก็ควรที่จะดำเนินชีวิตที่เต็มล้นไปด้วยพลังบวกค่ะนั่นหมายถึงการมีมุมมองที่ดีต่อเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะ และเราก็ควรที่จะมีการสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองและก็ชีวิตของตัวเองด้วยนะคะเพื่อที่จะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ดีค่ะเมื่อโควิดเข้ามาในชีวิตของเราทุกคนทำให้ชีวิตของเรามีปัญหาและมีอุปสรรคหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนไปค่ะบางคนปรับตัวปรับความคิดและก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ในเวลาอันรวดเร็วนะคะแต่บางคนก็ยังไม่สามารถที่จะปรับตัวปรับความคิดและเรียนรู้สิ่งต่างๆใหม่ๆได้ในเวลาอันรวดเร็วค่ะเสียงสันติขอเป็นกำลังใจให้นะคะ เราจะไม่ใช่ผู้ที่ย่อท้อต่อวิกฤตและปัญหาค่ะถึงวันนี้แล้วโลกที่เราอยู่นั้นเปลี่ยนแปลงไปมากและเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วค่ะจนเราแทบจะตามไม่ทันนะคะหากเราเตรียมพร้อมเราก็จะสามารถปรับตัวได้เร็วและอยู่รอดค่ะยามที่ดูเหมือนว่า มองไม่เห็นทางออกในชีวิตเลย มืดมนด้วยปัญหามากมาย พระเจ้าทรงเป็นหนทางในชีวิตของเราเสมอค่ะ พระองค์จะประทานหนทางและทางออกให้กับเรา โดยที่เราคาดคิดไม่ถึงค่ะ ให้เราเชื่อและวางใจในพระองค์ค่ะ พระเยซูคริสต์ตรัสว่า เราได้มาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิต และจะได้อย่างครบบริบูรณ์ ขอสันติสุขจงดำรงอยู่กับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ